หญ้าเด้
อืม
พัฒนาขึ้นมาแน่ก็ได้อยู่กับเบื้องเนี่ย
ค่ะ
อ่า ก็
อืม
คือความอดทนเฮาล่ะเนาะ
ค่ะอาจารย์โอ้วันนี้ก็เหลือแต่ซากไว้ให้เบิ่งแน่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ค่ะแต่ก่อนก็ลำบากเลยนี่เนาะอาจารย์เนาะอยู่พี่เนาะ
ลำบากอยู่จ้ะไฟก็บ่มี
ค่ะ
ไฟก็บ่ได้ใช้ไต้
ค่ะอืม
ตะเกียงเนาะ
ค่ะ
คิดว่าเอานะพี่พ่นไต้ตะเกียงนั่งอยู่ผู้เดียวอยู่ในป่านะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงล่ะ
เนาะคือ มันบ่ได้เปลี่ยนจังซี่เด้แน่เนาะอาจารย์เนาะแต่ก่อนเนาะ
จ้ามันบ่ได้เปลี่ยนจังซี่
ค่ะ
มีแต่ทางย่างล้มขึ้นเมื่อ
อืมค่ะโอ้ ก็ซั่วสิโอ้ย นับได้นี่บ่แม่นหลายพรรษาแล้วบ่เจ้าค่ะอาจารย์นี่
สิบกว่าแล้วจ้ะ
สิบกว่าพรรษาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ยังบ่ฮอดเช้าดอก
ค่ะเกือบเศร้าแล้วเนาะพี่น้องแต่ยังบ่ฮอดเศร้า ค่ะใกล้แล้วค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์เฮาก็ บำเพ็ญมานี่ก็บ่แม่นน้อยๆปีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ก็เป็นตาไปมามาขอเลขเพิ่นอยู่เด้เนี่ยอาจารย์เพิ่นเป็นแม่นค่ะ
บ่ แต่ว่าคันขอมันก็ขอได้อยู่แต่ว่าคันมันโผล่หน้ามาเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ แล่นเล่นไปเล่นมันอยู่ได้วิวันเลย
คันสิมารุ่นตาแดงจึ้งครึ่งไงเนาะอาจารย์
โอ้บ่ไหวบ่ไหวเป็นตาย้านเฮ็ดงูเหรอ
ค่ะ อืม โอ้มานั่ง
ที่ก็นั่งนั่งกรรมฐานนั่งเป็นจุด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 อ้อมมันขึ้น
ค่ะโอ้นั่งเป็นจุดอ้อมแต่ว่าควัน
ควนขึ้นก็ขึ้นตรงนี้
ควันขึ้นตรงกลางเลยนะอาจารย์เนาะ
แม่นควนก็ขึ้นตรงนี้ ก็นั่งเห็นหลายๆพระก็หลายๆรูปทั้งแม่ขาวนำ
ค่ะโอ้
แม่ขาวเพิ่นก็มา
โอ้แม่ขาวก็มานั่ง
แม่นเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นก็มาปฏิบัตินำ
ค่ะ
เพิ่นก็อยากปฏิบัติเพิ่นนี่ อยากรู้อยากเห็นจังซี่นะ
ค่ะ
นะว่า
อืมเพราะมันเป็นปราสาทพร้อมเด้เนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นก็ว่า เป็นภาษาพอแต่นั่งควนขึ้นปุ๊บกับมีผู้หญิงลุกขึ้นโพโบโลด
โอ้ย
ผมยาวโลดห้วย
ค่ะอืม
เพิ่นว่าแม่จอมศรี
แม่จอมศรี
มีลูกแล้วมีลูก ลูกตาย
อืม
ลูกนี่ตายตายคาท้องอะนะ
โอ้ให้ว่าตายท้องกลม
ตายท้องกลม
โอ้ให้ว่าอันแม่จอมศรีเลยเนาะเพิ่นว่าอันเพราะว่าว่าวัดป่าช้าวัดป่าช้าจอมศรี
แม่น ค่ะ จ้า
ก็เลยว่าแม่จอมศรีท้องกลมเนาะ
จ้า จ้า
ให้ว่าขึ้นมาให้เห็นเลยเพิ่นบ่พอใจ
ขึ้นมาเห็นเลยผมก็ยาว
ค่ะ
แต่ว่าคนผู้งามนี่
ค่ะโอ้ใครอยู่แต่ว่าผู้งามคันผู้ให้คันแบบเฮ็ดหน้าตาเป็นตาย้านนี่ก็คือสิ
ก็ยังสิไปไผไปมัน
ไปไป ค่ะกะติแต่จะยังดีว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้ภาพลักษณ์แบบสวยงามเนาะอาจารย์เนาะ
สวยอยู่จ้ะสวยอยู่
สวย อืม
ใส่ชุดแต่คือยังอัน ยังก็ คล้ายๆแบบ ใส่ชุดไทยอะนะ
ค่ะโอ้แสดงว่าเพิ่นดีใจมาเอาบุญนำซื่อๆเนาะอาจารย์เนาะ
คล้ายๆจ้ะ เพิ่นคันแม่นเว้าแต่กี้นี่
อืม
เพิ่นก็เป็นนั่น แฟนนั่นนั่นนะแฟนเพิ่นเป็นคนจน
อืม
แต่ก่อนเพิ่นได้ แต่ก่อนมันเป็นหัวเมืองหัวเมืองแต่ละหัวเนาะอยู่ส่วนนี้เนาะ
ค่ะโอ้ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเป็นแฟนกับอัน เจ้าเมืองหนองมัก หนองมักก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
อ่าเจ้าเมืองหนองมักเขาเอิ้นว่าหนองมักอยู่ข้างลุ่ม
อืม น้องมักเนาะค่ะ
แม่นแต่ว่าเราหากเป็นคนจนเราไปได้
อืม
เจ้าเมืองสินะ
ค่ะโอ
เจ้าเมืองแล้วก็
้
เลาว่าจั่งซั้นเดะ
อ๋อตาม
ก็ว่าตามเลาเพิ่นว่าเลาว่า
ค่ะโอ้ โอ้โอ้
ผู้น่ะ
ผู้ที่เพิ่นขึ้นมาให้เห็นนี่เนาะ
แม่นเลาว่าจั่งซั้น
ค่ะอืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นก็ว่านำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ เราก็เลยว่า ก็เลยตาย
ค่ะ
ก็เลยตายผู้ผู้เพิ่นเป็นเจ้าเมืองตะกี้หัวเมืองเพิ่นก็ มีแฟนหลายเนาะ
ค่ะค่ะแม่น
เจ้าผู้ใดก็ได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
อ่า นั่งสนมว่ายังหาว่าหลายว่าเท่าไปเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะหลายสนมหลาย
ค่ะ
จั่งซั้นล่ะเราก็เลย ตายเขาเลยมาฝังฝังไว้นำหมู่นี้ล่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยอยากได้บุญนำอยากไปผุดไปเกิดว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าคันอยากผุดอยากเกิดก็ซอยแหน่ ซอยเฮ็ดซอยสร้างเออเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิซอย แล้วแต่มื้อนั้นมาคืองวดถูกเลขนี่ สิบสามงวดซ้อนนะ
สิบสามงวดซ้อนแต่แต่พัดอันนั่งพญาจอมศรีขึ้นมาให้เห็นนี่
แม่น แม่น
ค่ะโอ้
เลขก็บ่หลายเลขสามตัวอยู่ในสองตัวเลขแต่กี้บ่มี YouTube เดะจ้ะ
ค่ะโอ้
YouTube ยังบ่เข้ามา
ค่ะ
แต่ก่อน
แม่นอยู่แต่กี้ช่วงเฮามานำหาพระอาจารย์ก็บ่อยู่
ได้ก่อนเอ่อบ้าน
แม่นพระอาจารย์ก็ไปแต่ธุดงค์เด้ค่ะ
บ้าน แม่น ไปแต่ธุดงค์ออกพรรษาปุ๊บนี่ก็คือ
บ่ได้อยู่วัด
บ่ได้อยู่แล้วไปหาเพราะว่าเจ้าของก็อยากหา
ค่ะ
ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะเพิ่นว่ามันทุกข์ก็เลยว่าอยากไปเบิ่งทุกข์มันเป็นจั่งใดว่าซั่น
โอ้การธุดงค์นี่คือว่าไปเบิ่งทุกข์แม่นบ่อาจารย์
เบิ่งทุกข์เบิ่งตัวเจ้าของ
อ๋อเบิ่งความลำบากเนาะ
เบิ่งความลำบากขัดกิเลสเจ้าของนำมันล่ะ
เจ้าค่ะ
จ้ะ ถามว่า มันก็ได้หยังบ่มันก็ได้ส่วนใดก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันเราไป ตั้งใจปฏิบัติมันก็ได้เนาะ
ค่ะ
นั่น นั่นล่ะ
โอ้ตั้งแต่นางพญาเพิ่นขึ้นมาให้เห็นนี่ก็คือถึกติดติดกันนี่สิบสามงวดติดแม่นบ่อาจารย์
ติดเลยจ้ะการันตีว่าเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเลขก็บ่หลายสิบเลขสามตัวถึงสองตัวบ่มีรางพร้อมนี่มีแต่บอกสามตัวแล้วก็จบ
ค่ะ จบสามตัวก็คือจบเลย
แม่นส่วนมากเขาทำเอา
ค่ะโอ้ค่ะ
เขาทำเอา ทำเอาเพิ่นก็มาซื้อแล้วก็บอกมาจั่งซี้ถ้าสามตัวก็ถูกอยู่จั่งซั้นนี่
ค่ะ
แต่กี้ YouTube มันก็คัน YouTube มีคือจั่งสิเหลื่อมม่งๆแล้วเนาะ
ค่ะโอ้ปานนี้บ่บ่ไหวอาจารย์
จ้ะ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มักเสี่ยงโชคเด้อาจารย์ ขนาดถูกบ่ถูกเพิ่นก็ยังเข้ามาเป็นกำลังใจให้อาจารย์อันนี้ก็ยอมรับน้ำใจเพิ่นอยู่
จ้ะเพิ่นก็เพิ่น
ค่ะเพิ่นว่าสู้ๆแอดสู้ๆอันมันเป็นเรื่องธรรมดาดอกตัวเลขแนวทางเพิ่นว่า
จ้ะ
ถ้าบุญสัมพันธ์กันยามใดมันก็แตกเราได้สามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ว่าต้องต้องเป็นของเฮาแน่แม่เนาะ
ค่ะแม่นแม่น
สามตัวเนาะสามตัวจากสามรอบเนี่ยพ่อพ่อบ่
ค่ะมัน โอ้ยหวยสามรอบนี่พอเลยอาจารย์
พ่อเลยแม่นบ่
ค่ะสามตัวสามตัวตรงๆสามรอบเนี่ยอาจารย์
เอาเอา คันมันบ่ตรงเด้คันมันสลับกันอยู่เด้เฮ็ดจั่งใด
สลับกันก็ มันต้องหูทางแล้วมันต้องให้ได้ตรงอาจารย์
<laughs>
หูทางแล้วมันต้องตรงอาจารย์มันต้องสลับหกกับหกประตูไปซั่นตัวอาจารย์
เออ จ้ะ แสดงว่าต้องให้ตรงอย่างเดียว
ค่ะมันค่อยสิได้หลาย
อืม <laughs> แต่ว่าหน้าเห็ดนี่โอ้หลายอยู่เด้เห็ด
ค่ะโอ้ยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ เห็ดดินเห็ดปวก
อืม
นะเป็นจั่งซั้นเห็ดระโงก
เอามีคนกล้าเขามาเก็บอยู่บ่อาจารย์
ก็มีอยู่มีอยู่เขาเจ้า
อืม
ตอนเช้าเขาเจ้าก็มา
ค่ะ
มาเก็บมาหยังอยู่
อืมเห็นแต่เก่าคันว่าปราสาทแล้วเขาเจ้าละย้านแล้วเด้อาจารย์เขาเจ้าเราบ่ค่อยเข้าเด้
นี่เขาเจ้าเก็บไปขายนะ
โอ้ค่ะ
มันน้ำมูลน่ะก็มีแต่หลุมเลยไปเห็นมั้ย
อืมเสียทางนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นหลุมฝังศพทั้งนั้นเลย
ค่ะ
หลุมหม้องเผาตะกี้เขาเผาแบบ
อืม เออ
เผาแบบฟืนนะโยนไข่น่ะ
โยนไข่บ่อาจารย์ อ่า อ่าผู้ใดสิอยู่หม้องใดติอาจารย์
ผู้ใดหม้องใดก็เลือกเอาได้ไข่ก็เต้นดอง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 ไปโลดนั่นนะ
อืม
คันเว้าบ่เชื่อก็เป็นเชื่ออยู่นี่เนาะ
ค่ะ
โบราณเฮาก็ได้เขามาโยนของโยนไข่เสี่ยงเอา
เสี่ยงไข่เนาะอาจารย์เนาะว่าสิเลือกให้เผาหม้องใดจังซี่เนาะ
เสี่ยงไข่ แม่น
ค่ะ โอ้ยเฮามาเว้าหาเพิ่นจังซี่นี่ก็สิบ่งวดหน้าเฮาก็สิบ่พอได้สามตัวได้บ่เนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นก็สิเปิดให้เฮาแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่อยๆเปิดให้เฮา
ค่ะ
ให้เฮาเฮ็ดเฮาสร้างตั่ว
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใด อันนี้ต้นบักม่อนไข่เด้นะโอ้ต้น ต้นหยังก็ต้นหยังก็เพิ่นนะ
อืม
ต้นหญ้าเด้น่ะ
แม่นบ่อาจารย์
แม่นหมากมันเอามาต้ม
อืม
นี่ ต้มยาเจ็บหลังเจ็บเอวนะ
โอ้แต่ว่ามีเทั้งสมุนไพรเนาะอาจารย์เนาะอยู่
สมุนไพรก็มี ต้นดงคอก็มีโอ้หลายอย่างตะไคร้ตะเกียบมันนี้มีเบิด
ค่ะ ค่ะ
นะกับไผ่
ตะไคร้ต้นนั่นบ่อาจารย์
ตะไคร้ต้นนั่นเด้ต้นตะไคร้ก็อยู่หันน่ะ
ใช่ๆเฮ้
ต้นตะวักตะไคร้ที่ว่ามาฝานเฮ็ดยานี่ว่าต้นต้นไล่ๆคือยังงูเหลือมมันนะ
จ้าจ้า โอ้ค่ะค่ะ
นั่นล่ะ ต้นยาก็หลาย
ค่ะ
ยาพื้นบ้านเฮายาสมุนไพร
อืม อืม
ต้นเล็บแมวฟูพุ่นน่ะ เป็นยาคือกัน
ค่ะ โอ้แต่ว่าเขามาอยู่ทางหลังอันนี้ถือว่าทางหลังเลยเนาะอาจารย์เนาะหลังวัดเนาะ
จ้ะ หลังเลยจ้ะ
ค่ะทางหลังวัดก็ถือว่ายัง คงความธรรมชาติว่าคันอาจารย์งานปริวาสคือสิคักเนาะอาจารย์เนาะตอนอาจารย์จัดได้ลงมาฮอดพี่บ่
ก็ส่วนมากเขาเจ้านอนอยู่นี่อยู่ใกล้ๆที่หม้องมีเฟือง
โอ้ค่ะ
แต่ว่าคันจัดแท้ๆมันก็ดีเลยล่ะจ้ะมันเป็นป่า
เนาะอาจารย์ ค่ะ
แต่ว่าเฮาต้องหนึ่งคันเฮาสิจัดงานปฏิบัติธรรมหรือปฏิวัตินี่เนาะ
ค่ะ
หนึ่งก็ต้องมี ศาลา
ค่ะ
ศาลาเนาะศาลาสองก็ต้องมีน้ำน้ำเขาก็ต้องพอ
อ่า ค่ะ
ห้องน้ำเขาก็ต้องพอจั่งซี้นะ
ค่ะเออตอนนี้มันก็ยังขาดขาดอยู่นะอาจารย์เนาะ
อ่า ยังขาดก็เลยยังบ่กล้าเฮ็ด
โอ้ศาลาเฮาก็ยังบ่แล้วดีเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ก็เดี๋ยวก็สิไปเก็บความรายละเอียดคือว่าความคืบหน้าฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องผู้ที่ได้ร่วมบุญมาได้เห็นนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ค่ะจะไปเก็บความคืบหน้าให้เพิ่นด้วยค่ะอาจารย์
สาธุ ครับครับสาธุครับ
ค่ะค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ มาบอกลูกบอกหลานอีกเด้องวดสิมานี่
ยังบ่บอกกันโยมมีพรก็ได้ดอก
ค่ะบ่ไปโลดเนาะอาจารย์เนาะ จะได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างตัวเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะเห็นนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศพระอาจารย์พาไปเบิ่งแต่ก่อนนั่งสมาธิอยู่นี่ให้ว่า ขึ้นไม่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อขึ้นไม่เห็นจะจะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นว่าว่าสิเป็นพระคุณเจ้าเมซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นมายืนให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะพี่น้องค่ะเจ้าแม่จอมศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นไต่ทองกลมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้ฟังไว้นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนพระมา สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเพิ่นขึ้นมาให้เห็นต่อหน้าต่อตาจะจะเลยเนาะค่ะพี่น้องเด้อสำหรับอ่า ตัวเลขแนวทางเดี๋ยวแอดจะแปะท้ายคลิปให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง เด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ